โอ้ยเพียบเลย
มึงอีกแล้วเหรอ
ได้กดอะไร
ตายอีกแล้วโอ้โหเหลืออยู่20
พระเจ้า
เอ้ย
หนึ่ง
เอ้ยอย่า spoil ดิ
โอ้โหฝั่งที่4คน
วางระเบิดเลยวางระเบิดเลย
เนี่ย
วางระเบิดเลยเร็ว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 
องค์กรมันคาดเคลื่อน
เฮ้ยอย่าไปตายมาวางระเบิด
ไบไปสู้เลยไม่ใช่ไบนี่หว่าไอ้เจ็บนี่หว่าที่นึกว่าไอ้ไบ
What the fuck What the fuck
เห็นเดินกัน 3-4 คนไปแล้วเหรอ
ใช่ มันโดดไม่ขึ้นอ่ะ
What the fuck แม่งไปนอนกันตรงเฮียอะไรตรงนั้น
ส่งไอโซนิกมานี่ดิ
ทันเดอร์ทันเดอร์เอ็กเพ
ไม่เคลียร์ แต่ก็เคลียร์อะไรเนี่ย
โอ้ย
โอ้ย
เยอะเยอะเยอะตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะ
เฮ้ยกำลังจะหลุดคำว่าเคลียร์เฮียเพิ่งออกมาทันที
เฮียแบบโลกว่ะแล้วนะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้
บ้า
ได้ทรมาน
บ้าเอ้ยโดนยิงยังไงอ่ะไม่ไหวแล้ว ใจเอ๋ตัวเองใจเอ๋
เยอะโอ้โห
ทำไมมันต้องรอดด้วยวะ
โอ้โห
และแน่นอนนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราได้รับชัยชนะโอ้โหจัดเลยวัน
เลือดเหลือแค่นั้นจะสู้อะไรได้วะ
มันอีลุง
กันมึงไม่มีประโยชน์เลยว่ะไอ้เหี้ยเคลียร์
เคลียร์
อะไร
เห็นหรือเปล่าโซนิกลุกดิก
ดิกหน้า
โอ้ย
ไม่เกิด
เชี่ยพี่เขาโกรธแล้วพี่
ศพมันอยู่ไหนอ่ะ
ไม่เกิดขึ้นกับทีมของเรา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ๋อนี่เอง
อะไรเหรอ
โอ้ยเหี้ยเฮ้ยกูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษกูเล่นโจรมาเยอะเมื่อกี้ <laughs> กูเห็นตำรวจแล้วกูก็ยิง
เฮ้ย
เอื้อเอื้อ
เอาไปเยอะเลย
เ
พื่อน
โอ้การสุดยอดเลยว่ะมึงเก่งมาก สุดจัด
เดินสะดวก
เชี่ย เราไม่ตายว่ะ
กู
เหี้ย
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนได้ไงวะ
ไม่โดนได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยปืนจ่อ
ระเบิดใส่หน้ากูด้วย
ไป
เรื่องแฟดครับ
เราเข้าไปรูด
ว้าบักฮานี่ไหม
มี
โอเคโรเจอร์แดดโคเวอร์มี Wi-Fi
ขอโทษ
ก็เฟี้ยงระเบิดไฟไปตรงหมอกควัน หาพระแสงของเงาอะไรวะ
เยอะตรงนี้มาเยอะ
ตรงผมเฝ้าระเบิด
โอ้ยยังรู้ไอ้สัตว์ไม่จับโง่
เขารู้
เอ้ยปืนดีนี่ขอหน่อย
กูได้ยิน
ล่อใคร
สวัสดีครับ
ที่มันละไป
พี่
ทันเดอร์
ไม่วะ
มีปะ มี
ก็เป็นเนี่ย
มีนะ
ให้วางก่อนดี
ปลดเลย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 
เอาไอ้เหี้ย
ปลดเลย
ไอ้กัน
ปลดเลยปลดเลยปลดเร็วเร็ว
เดี๋ยว
เรา
มันมาไม่ทันหรอก
ช้าไปเยอะเดี๋ยว
ไอ้
โอ้ย
กูก็รอด
การเขาล่อเราแทนว่ะ
แม่งเอ้ย
ขอโทษพี่มอนผมตามพี่ไม่ทัน
เดินมาทำไม
โอ้ยเทียบเลย
มึงอีกแล้วเหรอ
ได้กดอะไร
ตายอีกแล้วโอ้โหเหลืออยู่20
พระเจ้า
เอ้ย เอ้ยอย่าสปอยดิ
พี่กัน
โอ้โหฝั่งที่4คน
วางระเบิดเลยวางระเบิดเลย
เนี่ย
วางระเบิดเลยเร็ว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 
องค์กรมันคาดเคลื่อน
เฮ้ยอย่าไปตายมาวางระเบิด
ไอ้ไบร์ทไปสู้เลยไม่ใช่ไบร์ทนี่หว่าไอ้เจ็บนี่หว่าที่นึกว่าไอ้ไบร์ท
What the fuck What the fuck
เห็นเดินกัน 3-4 คนไปแล้วเหรอ
ใช่ มันโดดไม่ขึ้นอ่ะ
What the fuck แม่งไปนอนกันตรงเฮียอะไรตรงนั้น
ไม่มีพี่
ตรงนี้เยอะ อย่างเจ็บอะเจ็บจัด
เอาเยอะอยู่
ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
แค่จะเงื้อไปดูนิดเดียวเอง โอ้ย
กูเหนื่อยแล้วอะ
ลงไปเล่นเขาเลย
เขาน่าจะไปมั้ง
อ๋อเหรอ
ไม่อยู่ทำไม <laughs> ปืนทั้ง3ก็บอก อุ้ย
อยู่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 นี่อยู่นี่อยู่นี่กูมาระเบิดกูมาระเบิดกูมาระเบิดฟรีเฮ้ยกูเจอปืนดีเอาก่อน
No no no
การไม่เอาการไม่เอา
You turn please
ไม่เอา
เอาผมสั่นหมดแล้วอ่ะ
ใจเย็น
ให้คนเน็ตกระตุกอยู่คนเดียวคิดเดียวเหรอ
ไม่เป็นไรพี่ผมเชื่อมั่นว่าพี่ทำได้
ค่อยๆ
มึงเพิ่งฝึกมาเป็นโจรอ่ะวันนี้วันแรกใจเย็น
ขโมยอะไรนะขโมยกระเป๋าตังค์คุณยายไปก่อน
เออ ขโมยน้อยไปก่อน5 บาท 10 บาท นั่น
อย่างน้อยก็คายไปได้
ขอบครับ
ระเบิดที่ใครอ๋อ What the fuck What the fuck เรื่องเดิมๆกับคนแบบนี้
เรียน เลย
มีที่เขาตายกันมีระเบิดไหม
มีแหละพี่น่าจะมี
ไอ้บาไอ้บีไอ้โบไอ้เบ
เฮ้ยเหี้ยศพพูดได้
<laughs> ไอ้บาไอ้บีไอ้โบไอ้เบไอ้โบไอ้บาเนี่ยกูอะ
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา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 
อิจิโมจิอายาโตะ ว้า
ไอ้เหี้ย
ตั้งใจเล่นไหมเนี่ย
ระเบิดฟรี
ใคร มึงพูดถึงใคร
ผมมาเอาระเบิดฟรี
ฮะผมว่าผมก็ พูดเฉยๆมีไร
เชี่ยยิงไม่โดนไว้สัตว์
เฮ้ย
ระเบิดอยู่กับใครนะ
ไอ้ไบอยู่ไอ้ไบอยู่ล่างไบอยู่ล่าง ไอ้กิ๊กเซเนต
เฮ้ยพี่รู้ได้ไงอะว่าเป็นผมอะ
ผมมึงยิงกูไอ้เหี้ย
อ้ว
เอาเหรอนั่นพี่เหรอ
พี่
พี่
พี่กี่เราโดนลูด
โดนโลดไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่น่าขึ้นไปเป็นโดมิโนเลยสัตว์
เชี่ยพี่โดนดัมโบ้เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมมึงอยู่เนี่ย ทำไมมึงอยู่เนี่ย
เอา
อ้าวนี่พี่เหรอ
เออ
<laughs> อ้าวระเบิดอยู่นี่เหรอ
เว้ย
อะไรวะ
กูก็สับหลอกตั้งนาน
เดี๋ยวรอกันนะ
โหกูไหว้ไบตายวะ
รอกันไปรอกันมา อะไรนะ
กูไหว้ไบตาย
มันยิงไม่ทันหรอกไปทีเดียว 3 คนอ่ะ
ไม่ทันหรอก
ถ้ามาอย่างเงี้ยทัน
อุ้ย
ถ้ามาอย่างเงี้ยทัน
อุ้ย อันเนี้ยทันแล้วแล้วเหลือใครไว้ อ๋อเหลือตัวรูด
ยิงไปก่อนยิงไปก่อน
เอาเลยเต็มเหนียวเลย เออนั่นแหละ
ใจเย็นนะไอ้เหี้ย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เออกูว่าแล้วเหลือตัวรูดไอ้เหี้ย
เออ
สมนะ
กดกระโดดเตะ
อ๋อนี่เหรอนี่เหรอที่รูดพี่อ่ะ
กดเตะมันกดเตะมันกดเตะให้ตก
ที่รูดพวกพี่อ่ะคือคนนี้เหรอ
เออไอ้ตัวเนี้ยแหละแม่งรูดกู
ผมก็นึกว่าแลมโบ้
ทำไมตามันไม่อยู่กับไอ้
พลังอันยิ่งใหญ่มา
มี
การเลยวะ
พร้อมกับ
ป่ะไป
ตลอดเลย
อะไรนะ
มีป่ะทางนั้น
ไม่มีพี่ เคลียร์เข้ามาทางนี้พี่
เออ
โอ้ย
เคลียร์
โอ้
พี่ผมโดนอีกแล้วพี่ผมโดนนกฮูก
เคลียร์ไหม
นี่
กลายเป็นโซนิคขาวดำไปแล้วอ่ะ
หวยเหรอ
รอ
โซนิ
ผมกลายเป็น
กูหน่อย
กเขา
ร่างไอ้นั่นไอ้ที่แม่งกินนั่นน่ะไอ้เหรียญน่ะแล้วกลายเป็นร่างทองอ่ะ
ได้ไหม สัตว์เอ้ย
โซนิกเขาสีอะไร
เปิดอยู่เนี่ย
โอ้ เที่ยมาแล้ววะ
มาดิวางระเบิดดิวะ
โอ้ย
โอ้ย
อย่าให้พวกของผมโมโหนะ
โอ้ยรุ่น ใครมึงเป็นใคร
ผมเป็นมิกกี้เมาส์ไง
ระเบิดก็ไม่ได้วางตกอีกต่างหาก บักหำเอ้ย
อยู่ฝั่งนี้
เดี๋ยวซีรีส์แต่ผมรักทุกคนขอเสียงหน่อยได้ไหม
หวย
โอ้ย
โอ้
ทีมเราเหมาะกับสีฟ้าจริงว่ะ
เฮ้ยเสียงใครวะ
Find the hole Find the hole อ่ะ
ไปเดอะโฮ
อยู่พูดอยู่พูด
ไอ้ศาสตร์ไฟใครวะไอ้เหี้ย
ไฟผม ไฟมา
เกือบตายไอ้เหี้ยบักห่านี่แม่
นุ่งดำอุ่น
อะไรอะไรอะไร
ตายแล้วตายแล้วมันอะไร
อุ้ย
กูสู้ตายทุกคนกูมาแล้ว
เอาเลยเขาไม่มาถึงระเบิดหรอกเพราะว่าระวังแล้ว
เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
<chuckles>
เพนเถอะ
ช่างมันไม่เป็นไร
เห็นเธอแปลว่าเสือพี่แปลว่าเสือดำ
ไม่ทันว่ะไปก่อนดีกว่า
เขาไปแล้วอะแล้วโจรจะนั่งหาประแสงของหาอะไร
โอ้
นั่นไง
ไอ้เหี้ย
มันจะ
ก็บอกให้เพนปะโถ
กูเห็นเลมอนตัวพับอ่ะ
หน่อยได้ไหม นี่แน่อุ้ย
เนี่ย ไอ้สัตว์กูนึกว่านารูโตะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย เย็ดแค
โอ้ย่โอ้ยโอ้โหควักไม่ทัน
ไอ้เหี้ยนี่มันนินจาจอมคาถานี่ว่ะ
เก็บของ
เฮ้ยเชี่ยโหแม่งมีทุกมุมเลย
เออ
ถ้าคุณคิดว่าหมดแล้วไม่
คาถา คาถา
ยังไม่หมด
<chuckles> คาถานารูโตะ
เหี้ยนินจาจอมคาถา
ยิ่งกว่าก้าวหาก็คือก้าวล่างอะกูว่า
เออ
เออ
ไม่มีตะหยกเลย
เฮ้ยทำไมเขาไม่ไอ้นี่ก่อนวะ
เออเฮ้ย
เฮ้ยทำไมเขาไม่แก้ก่อนวะ
เหี้ยมือเจ็ดโคตรไวอะช็อตเนี้ย
เขาเอาชัวร์ว่ะ
มือแม่งไวจัดเลย ไอ้เหี้ย กำลังนึกในใจทำไมมันไม่เปลี่ยนแม็กวะแม่งเหลืออยู่16แม่งซัดหมดแม็กปั๊บแม่งสับต่อยิงต่ออีกโอ้โห
ผมมาเพื่อแก้แค้น ผมว่าเขา
โอ้โห
โอ้ย โอ้ยหมดเลย
โห
โอ้โห
ไอ้เหี้ยสามมุมสามมุมโล่งเหรอ
เดี๋ยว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 
คลีนเลยทีนี้
ทำไมอย่างนั้นล่ะ
ไอ้เหี้ยโดนลูด แล้วมึงขอโทษนะแล้วมึงยืนเรียงกันไม่ให้เขายิงลูดทำไมวะ ไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข่วยเอ้ยจะเฟี้ยงไปแล้วหน่อย
โอ้ แนวระนาบเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่างน้อย
กูกะไว้แล้วแม่งต้องแยกร่างใส่กูแน่นอน
ถือว่าผมได้ปิดท้ายโดยการคายใบผมโอเคละ
คาถาแยกเงาพันล่าง
โอ้ย